Lincoln Star คอนเซปต์รถ SUV สุดหรูแห่งอนาคต ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าเทรนด์รถไฟฟ้าค่อนข้างจะมาแรงมากนะครับ ล่าสุด Ford นะครับได้เปิดตัวคอนเซปต์รถยนต์ SUV สุดหรูแห่งอนาคต ภายใต้ชื่อ Lincoln Star ครับ รถดังกล่าวนะครับจะมาในรูปแบบ SUV แบบ สี่ ที่นั่งนะครับขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมตู้แช่เครื่องดื่มให้ด้วยนะ ภายในตัวรถนะครับจะมีผู้ช่วยอัจฉริยะที่ชื่อว่า Lincoln Intelligence System นะครับที่จะคอยให้ความช่วยเหลือผู้ขับขี่ สามารถเข้าใจคำสั่งต่างๆ เช่น ช่วยมองรถคันอื่นที่อยู่รอบตัวรถให้ที หรือขับรถเข้าไปจอดลานจอดรถให้หน่อยนะครับ แต่ความหรูนั้นยังไม่จบนะครับ ภายในตัวรถยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยสร้างเสียง แสง และกลิ่นต่างๆ ไปในธีมที่ผู้ใช้กำหนดนะครับ เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นในธีม Coastal Morning นะครับ ที่จะใช้เสียงมหาสมุทรที่นุ่มนวล กลิ่นหอมของทะเลหมอก แสงแดดที่อบอุ่นและเปลี่ยนได้แบบไดนามิกนะครับ เพื่อจำลองการเดินเล่นบนชายหาดยามพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้นะครับ Lincoln ตั้งเป้าจะจัดส่งรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่ามันจะหรูจริงตามคอนเซปต์ที่ปล่อยออกมาหรือเปล่า